สวัสดีทุกคนครับเสน่ห์โตโยต้านะครับ วันนี้อยู่กับผม 4 ประตูพรีเนอร์ยกสูงนะครับคันนี้เป็น 2.4 Entry นะครับแล้วมีการแต่งชุดแต่งใหม่เป็น Toyota RAV นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 4 ประตูพรีเนอร์ยกสูงเดิมๆราคา 881,000 บาทนะครับ จะแต่งแล้วสวยขนาดไหนครับ นี่เป็นชุดแต่ง RAV นะครับ ชุดกระจังด้านหน้ามีการเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ นี่เป็นไฟ LED นะครับ สวยมากนะครับ เป็นสีส้มนะครับ ตัวอักษรเรียงนะครับ Toyota ก็มีการติดตั้งให้เป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลย มาพร้อมเจ้าตัวแถบสี 3 สีนี้ครับ เป็นสไตล์ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ รถคันนี้เดิมเป็น 2.4 Entry ราคาอยู่ที่ 881,000 บาทนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ไฟหน้าเราใช้ไฟหน้าเซตเดิมอยู่นะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ มาพร้อมด้วยตัวไฟตัดหมอกนะครับ เป็น LED เช่นเดียวกันนะฮะ ทีนี้มีชุดด้านล่างนะครับ ผมมีการติดตั้งนี่เลย แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถนะครับเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้ฟรีจาก TOYOTA KORAT 1988 ของเรานะครับทำให้รถบอดี้มีความสวยแล้วก็ดุดันมากขึ้นด้วยนะครับ คิ้วโป่งล้อเป็นคิ้วเดิมนะครับ ไม่ได้มีการอัปเกรดนะครับ แต่ว่าในเรื่องของล้อนะครับ เรามีการอัปเกรดนะครับ ให้ขนาดล้อใหญ่ขึ้นจาก 17 เราขยับเป็น 18 นะครับ เป็นล้อแม็ก Oasis นะครับ มาพร้อมเจ้าตัวยางคินโตะไคจูนะครับ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 265/60 R18 เซตนี้ไม่ได้มีการอัปเกรดในเรื่องของชุดช่วงล่างนะครับ ก็เป็นช่วงล่างเดิม ซึ่งมีความนุ่มหนึบอยู่แล้วนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงครับ ชิ้นงานด้านข้างนะครับ มีการแต่งด้วยตัวแผงกันสาดข้างไปนะครับ ทั้ง 4 บานประตูเลยนะครับ มือจับเป็นเดิมนะครับ โครเมียมเหมือนเดิมนะครับ มาดูด้านในนิดนึงนะครับ เรามีการอัปเกรดในชุดเบาะนะครับ เบาะแล้วก็แผงประตูนะครับ เป็นเดินด้ายแดง เย็บหนังสีดำเข้าไปสวยมากๆนะครับ ด้านในค่อนข้างกว้างดูแลง่าย แล้วก็ใส่เบาะหนังเข้าไปก็มีความสะอาด มีความสปอร์ตแล้วก็ดูแลง่ายมากขึ้นนะฮะภายในของห้องโดยสารกว้างขวางมากๆนะครับ หน้าจอรองรับด้วยตัว Android Auto Apple CarPlay ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Touch Screen นะครับ แอร์เป็นแบบ manual อยู่นะฮะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็มาพร้อมด้วยตัวโหมดการขับขี่ Power Mode Eco Mode จัดมาให้ครบจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้มากนะฮะเจ้าตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ผ่านการเชื่อมบลูทูธนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบเข็มนะฮะ ก็ใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับ กุญแจนะครับเป็น jackknife key นะครับ เป็นรีโมทนะให้ 2 ดอกนะครับสำหรับเจ้าตัวรีโมทนะครับ ระบบต่างๆก็ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ มาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราตกแต่งเพิ่มเติมเจ้าตัวนี้เลยครับ roll bar ขายาวเป็น roll bar เหล็กนะครับ ซึ่งเป็น roll bar เหล็กที่แข็งแรงมากๆนะครับเป็นสีดำนะ เข้ากับตัวรถมากๆ อันนี้เป็นชิ้นงานใหม่จาก Toyota 1988 ของเรานะครับ แล้วก็เจ้าตัวล้อด้านหลังก็นี่เลยฮะ 18 นิ้วเหมือนกันทั้ง 4 วงนะครับ ชุดช่วงล่างเป็นชุดช่วงล่างเดิมนะ Super Flex Suspension นะครับ ไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรนะครับ อันนี้ก็สวยงามมากๆนะครับ มาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ ตรงนี้เรามีการอัปเกรดเจ้าตัวนี้ครับกันชนท้ายเหล็กนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมเจ้าตัวนี้ไฟ2ป้ายทะเบียน LED แล้วก็เจ้าตัวไฟถอยแบบ LED เหมือนกันนะครับ นี่เป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานมากๆ มีเฉพาะที่เราที่เดียวนะครับ อื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้ครับเป็น TOYOTA REVO p i n e r แต่งสวยนะครับสไตล์ ROUGH นะครับติดต่อเสน่ห์ TOYOTA ได้เลยครับที่ 0807989003 ทางมาพูดคุยกันก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ